อ พูดเลย
และก็กำมนูน
ไอ้วันนี้วันอะไร
วันเกิด
อะไรวันเกิดใคร
วันเกิดวันเต็ม
เออ วันนี้
เอาวันเกิดป๊าป๊า
วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่
ฉันรักไลลานะ
สิบเอ็ดธันวาคม
พศ
ไลลาให้
พศ
ฉันต้องสู้แทนออกแรงเพื่อสร้างฐานะที่มั่นคงกว่านี้
สองห้า สี่สี่
น้องเจมาอายุกี่ปีแล้วนี่
ฉันถึงยอมให้เธออยู่ที่นี่ได้ เพราะเธอ
เอาอะไรมาดมอ่ะนั้น
ไลลาได้
ถ่ายวีดีโอไว้มาดมอ่ะอย่าน่าเกลียด
อะไรนะ
อายุกี่ปีน้องเจมันนี่
อายุเจ็ดปีเต็มเต็ม
ฮะ
อายุเจ็ดปี
ไลลาชอบฟังนิทานมากกว่าดูทีวีนะ เธอก็หาเรื่องสนุกสนุกดีๆมาเล่าให้เธอฟังไป
พรุ่งนี้แบบป้าไปมาเลเซียอีกใช่ไหม
เนี่ยขนาดฉันส่งคุณลูกกา
ใช่
ไปทำอะไร
ไปขายรูป
กำลังจะเลี้ยวรถเข้าไปในที่แทะเทียนแท่งนี้เท่ากับสิบปี
บ้านเต็มของหมดเลยนะ
ฮะ ก็จองแล้วเหรอ
อะไรนะจอง
เจ๊มาเร็วปิดไฟ
อาเจ๊เจ๊เร็ว
ปิดไฟ
โถเอ้ย ปิดตรงนี้ก็พอลูกตรงนั้นไม่ต้องปิดหรอก เจมส์ ปิดตรงนี้ก็พอแล้ว
ปิดเด็กคนนั้นใช่ไหม
เออ เออแค่นี้ก็พอแล้ว
เราก็มีแต่ตามมาเล่นได้
เอาเร็วร้องเพลงให้ป๊าป๊าเร็ว
ทำไมไม่ปิด
เอาเอากระเด็นหมด
อ่าร้องเพลงเร็ว
มาเร็วมาเร็ว เออเอามาเร็ว เอาหนึ่งสองสามเอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ Birthday to you
อะไรแล้ว ได้แล้วเอา Happy birthday to
Birthday to
you
you.
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday to you อ่ะป๊าป๊านู้นไม่ใช่น้องเจมส์ต่อ
Happy birthday to you.
อุ้ยน้ำลายกระเด็น
ฮะ
อ่าแม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไหนไหนให้ป้าป้า
อันนี้
เตรียมจองมาแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ตัง
กดแล้ว
ไอ้อันนี้วันเกิด
เป็นเป็นตัวอะไรอ่ะถ้าเกิด
ตัว R E E C ใช่ไหมวันนี้ครับวันเกิดของป้าป้า ลูกน้ำก็เป็นคนถ่าย เอา
อ๋อ
วันเกิดครบรอบวันเกิดสี่สิบหกปีใช่ไหม
มาบ้านทำไงมั่งอ่ะ
ถ่ายให้ตรง อ่าปิดพอถ่ายเสร็จก็กดไอ้ตอน เออตอนนี้น้องเจมส์ถ่ายเอามาเจ๊เจ๊เจ๊กับไป ไม่รู้ถ่ายดีหรือเปล่าเนาะ
เจเจ
น้องทำเอาช็อกโกแลต
กินมันลง เนี่ยแบ่งให้มาแม่แบ่งให้สี่แล้ว
เดี๋ยวช็อกโกแลตกัน
แบ่งสี่แล้วไงกินไปเลย
ใกล้เกินตรงนั้นไม่เห็น
ไม่ชัดหรอก
เดินมาไกลๆเออ
เห็นหรือเปล่ามันกำโมอยู่นะ
เห็น
นั่นแหละสี่ชิ้นคนละสองชิ้นแล้วก็จะมีอีกกล่องนึงมาม่าเป็นมาม่าซื้อชิ้นชิ้นกันด้วย
เอาถ่ายเสร็จกดโอกดอีกทีหนึ่ง